ดีแล้ว มาร่วมกันเนาะ สวดบทมหาจักรพรรดิพร้อมกัน เป็นกระแสเดียวกัน ย่อมใหญ่ไหลไปรวมกัน กระแสแห่งการพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ถ้าเรามีความปรารถนาพ้นทุกข์ อยากพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ต้องบำเพ็ญบารมี โดยการทำบุญ บุญคือความสบายใจ กุศลคือความฉลาด บารมีก็เพียรสร้าง สั่งสม สั่งสมบุญญาบารมีไว้ ในการศรัทธาเป็นพื้นฐานเบื้องต้น เราต้องเป็นผู้ที่มีประโยชน์ เป็นผู้ที่มีประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อคนรอบข้าง ด้วยแก่ดวงจิตดวงวิญญาณ ญาติพี่น้องที่ล้มหายตายจากไปนี้ เราต้องเป็นผู้มีประโยชน์ ถึงเขาไม่ได้ทำ เราก็พยายามทำ ถึงพ่อเกิดแม่เกิดเราไม่พาทำ เราก็ต้องทำ พ่อเกิดแม่เกิดที่เราได้บุญกุศล หรือว่าได้ฟังธรรมทุกวัน เป็นกระแสเก่าๆ ที่เราเคยได้สร้างมา ถ้าเราไม่ได้สร้างได้สั่งสมไม่บำเพ็ญมา เราก็ฟังธรรมไม่นานมาไม่นานก็จากทิ้งกันไป มันเลยมันไม่กระชับ หรือว่ามันไม่เป็นกระแสเดียวกัน มันไหลแยกกันไปเป็นน้ำกับน้ำมัน แยกกันไปคนละทิศละทาง น้ำก็ไปส่วนหนึ่ง น้ำมันก็ไปส่วนหนึ่ง ฉะนั้นเราพยายามทำกระแสให้การพ้นทุกข์ ทุกข์ในแบบไหน ทุกข์ในการที่เราบำเพ็ญบารมีเพื่อจะสร้างเป็นพุทธภูมิก็ได้ ปัจเจกภูมิก็ได้ สาวกภูมินะ ภูมิที่เราต้องเสาะแสวงหาตัวเองว่าเราปรารถนาอะไร เราเคยตั้งความปรารถนาเป็นพุทธเจ้าหรือเปล่า ปรารถนาว่าปัจเจกหรือเปล่า ปรารถนาสาวกภูมิหรือเปล่า เราต้องหาแนวทางเรา เราต้องไปเรียนรู้ เรียนรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ตายเราจะเอาอะไรไปได้ เอาบุญกุศล เอาคุณงามความดี หรือว่าเอาบาปเอากรรมไป ฉะนั้นเราพยายามสร้างบุญสร้างกุศล พยายามแผ่ส่วนบุญ ตั้งกองบุญนะ ตั้งกองบุญในตัวเราเนี่ย ครอบวิมาน ครอบวิมานให้หมู่คณะ ฝูงพรรคพวกของเราเนี่ย ที่มาร่วมกันสวดมนต์เนาะ ถ้าคนไหนล้มหายตายจากเราก็สวด จิตวิญญาณที่เราเคยผูกฟัง ฟังธรรมะ ครูบาอาจารย์ไม่ทิ้งกัน หมู่พวกเราไม่ทิ้งกัน หลวงตาถึงว่าความเมตตาท่านไม่มีประมาณนะ ท่านว่า เมตตาทุกคน ไว้ใจบางคน ไม่เกลียดใครสักคนนะ ไว้ใจบางคน บางคนที่ไม่ดีเราก็ไม่ไว้ใจว่าเขาจะทำดีหรือเปล่า บางทีทำดีเพื่อหลอกเอาหน้าก็ได้ แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ดีก็มี ฉะนั้นเราพยายามไว้รักทุกคน ไม่เกลียดใครสักคน ไว้ใจบางคน เราต้องจิตใจที่กว้างขวาง มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา มีพรหมวิหารสี่ มีปัญญาอย่างพรหม พุทธพรหมปัญโญนะ พุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พรหมปัญโญ มีปัญญาอย่างพรหม พรหมวิหารสี่เราต้องมีตั้ง ถ้ามีไม่ครบก็เป็นผู้ที่ยังหลงในหมู่พวก ยังตกในกระแสในความหลง หมู่มากลากไป ถ้าไม่ดีก็พากันไม่ดีไป เราพยายาม ถ้าไม่ดีเราก็พยายามจะไปที่ไม่ดี พยายามไปสิ่งที่ดีที่เป็นพูดไม่ขัดแย้งกัน พูดที่เป็นประโยชน์ พูดไม่ส่อเสียด ไม่เพ้อเจ้อ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเท็จ พูดตรงไปตรงมา ถ้าเราพูดตรงไปตรงมาเราก็จะถูกต้องถูกธรรม มันก็ไม่ผิดศีล ไม่ผิดศีล ใครจะพูดเพ้อเจ้อ พูดโกหก พูดอะไรไปเรื่องเขา เราไม่พูดก็พอแล้ว เป็นผู้รับฟังอย่างเดียว บางสิ่งบางอย่างเราไม่ซีก ไม่งัด ไม่สุกไม่ได้ เราก็ต้องวางจิตใจเป็นกลาง จิตใจเป็นบุญ เป็นกุศล เป็นบารมี เป็นพรหมวิหารสี่ มีครบ เพราะถ้าไม่ครบมันมีอคติสี่ อคติทำเรื่องน้อยเป็นเรื่องใหญ่ ถ้ามีสติไม่ทำเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ๆเป็นเรื่องเล็กได้ เพราะสติคอยประคับประคองให้เรามีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แต่อคติสี่นี่ทำให้คนสร้างความแตกแยกกัน เป็นวัดบ้าน วัดเขา วัดเรา เป็นของศาสนาตายแล้วก็ไปไหนไม่ได้ เป็นนกจอก เป็นจิ้งจกมาอยู่ในวัดในวาเนี่ย ไม่ขี้ใส่วัดใส่วาเนี่ย ตกอบายภูมิ ถ้าหนักกว่านั้นก็เกิดเป็นเปรตเป็นผีเฝ้าอยู่นี่ ไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นเราอย่าไปยึดติดอะไรมาก ยึดติดในสิ่งที่เราสร้าง สิ่งที่เราทำไว้ ความดีคือดีนะ ความไม่ดีคือไม่ดีนะ จะสร้างมาทางดีไม่ดีก็แล้วแต่ ฉะนั้นอย่าไปยึดติดดี ทั้งไม่ดีเราก็ปล่อยวาง เรือบุญเราต้องทำไว้ สร้างไว้ สั่งสมไว้ให้มันเกิดขึ้นในจิตใจนะ เรือบุญ เรือกุศล เรือบุญมี เราต้องสร้างพายเรือให้ไปถึงฝั่ง ฝั่งพระนิพพาน ถ้าเราถึงฝั่งเนี่ยพระนิพพานแล้วก็จิตใจเราก็ดี จิตใจเราก็สบาย ใครจะว่าดียังไง ถ้าใจเราดี ไม่มีใจดีใจสบาย จิตใจมีบุญกุศล มีพุทโธธัมโมสังโฆ มีความเบิกบานในจิตใจ เพราะบุญกุศลเป็นที่พึ่งที่พาเรา เป็นสัมภาระธรรม เสบียงธรรมที่จะพกพาไปในภพหน้าชาติหน้า ถ้าไม่มีศรัทธา ไม่มีศีล ไม่มีหิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะ ได้ยินได้ฟังมาก จาคะปัญญา จาคะทั้งที่ดีทั้งไม่ดี บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องฟังหูไว้หู อย่าไปเชื่อใครง่ายๆ เชื่อในการทำดีคือว่าดีนะ ทำชั่วคือว่าชั่ว ฉะนั้นเราพยายามสร้างสมสั่งสมไว้ สร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น ศรัทธาในครูบาอาจารย์ ศรัทธาในคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระปัจเจก พระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ทำบำเพ็ญมา เขาว่ามารไม่มี บ่มีไม่เกิดนะ ถ้าเราไม่มีมารคอยผจญ มันก็บ่มีก็ไม่เกิด คนเราต้องอยู่ด้วยกันได้ ทั้งคนดี ทั้งคนไม่ดี อยู่ด้วยกันได้ เราจะทิ้งไปเลยก็ไม่ได้ แต่เราก็เมตตาเต็มที่อะ เมตตาทั้งคนดี ทั้งคนไม่ดี แต่เขาจะดีไม่ดีก็แล้วแต่เขา แต่เราแก้ไขคนอื่นไม่ได้ สิ่งที่แก้ไขได้คือแก้ไขตัวเองนี่แหละ แก้ไขตัวเองให้เขาถูกต้องสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง แล้วก็ถูกธรรมนะ เรื่องของโลกนะเท่าแผ่นดินนะ เรื่องของโลกของคนอื่นนะ แต่เรื่องของเรานี่เท่าปลายเข็ม หรือว่าเรื่องของธรรม ธรรมวินัยเท่าปลายเข็ม เราต้องศึกษาตัวเราเนี่ย ไม่ต้องไปศึกษาคนอื่น เพราะเราก็มีความโลภ ความโกรธ ความหลงก็เหมือนคนอื่นเหมือนกัน คนต่างคนเคยมา ถ้าเราอยู่สูงกว่า เราจะเห็นคนที่ต่ำกว่า แต่คนที่ต่ำกว่าย่อมไม่เห็นที่สูง ย่อมไม่เห็นที่สูง ย่อมไม่เห็นว่าที่สูงเป็นอย่างเย็นสบายยังไง เพราะเขายังอยู่ที่ต่ำ ยังติดในสิ่งต่างๆ ฉะนั้นเรารู้จักปล่อย รู้จักวาง รู้จักวางทั้งบุญทั้งบาป ทั้งสิ่งต่างๆ วางให้เป็นมันก็เย็นได้ วางไม่เป็นมันก็ร้อนอะ อมร้อน กอดร้อน กอดทุกข์อย่างนี้ ทั้งที่ตายแล้วไม่ได้เอาอะไรไป แต่ถ้าคนยึดมาก ยึดมากมันก็ทุกข์ทรมาน เกิดไปก็เกิดอบายนะ ฉะนั้นเราพยายามสร้างสม สั่งสม ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขาเนี่ย เมตตามันต้องคู่อุเบกขาด้วย ถ้าเราไม่มีเมตตาเราก็ไม่มีอุเบกขา อุเบกขาคือการปล่อยวาง ไม่ได้ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง แต่การช่วยเหลือเกื้อกูลครูบาอาจารย์ ช่วยเหลือเกื้อกูลศาสนา เราต้องทำบุญบ่อยๆ ถ้าเราทำบุญจนชิน เป็นวสี เป็นความชำนาญ เราเห็นที่ไหนเราก็ทำบุญ ยกมือไหว้พระเจ้าพระสงฆ์ก็เป็นบุญอยู่แล้ว ถึงท่านได้บวช ได้ประพฤติปฏิบัติ ได้โมทนาบุญก็เป็นบุญ เป็นบุญกุศลที่เราได้ยกมือไหว้ ได้เห็น ได้ฟัง ได้สดับรับฟังนี่เป็นบุญกุศล อีกหน่อยภพหน้าชาติหน้าเราเกิดมาก็เป็นนักบวช ไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม เราจิตใจอยู่ในพุทธธรรมสังฆะ อยู่ในจิตนะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้บวช ได้บวชนะ บวชในออกนอก บวชนอกเข้าใน ฉะนั้นการสร้างศาสตร์ของโพธิสัตว์ การเป็นผู้มีประโยชน์ ประโยชน์กับตนเอง ประโยชน์ต่อคนรอบข้าง ประโยชน์ต่อจิตวิญญาณ วิญญาณผีปู่ย่าตายายที่ล้มหายตายจาก มันก็เป็นตัวเราเนี่ย อยู่ใกล้เราที่สุดนะ ปู่ย่าตายายที่ล้มหายตายจากกันไป ฉะนั้นเราต้องพยายามแผ่บุญกุศลที่เราได้สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ เฉพาะญาติเรานี่ก็นับไม่ได้แล้ว ญาติพี่น้องของเราเนี่ยไม่ต้องรอนับถึงญาติธรรม ญาติของเรานี่นับไม่ได้ มีประมาณมากมาย ฉะนั้นถ้าเราพระโพธิสัตว์ท่านรักทุกคน ไว้ใจบางคน ไม่เกลียดใครสักคน ไม่เกลียดใครสักคน พอไว้ใจบางคน คนที่ทำดีก็ว่าดี คนทำไม่ดีก็แล้วแต่เขา แล้วแต่เขาจะทำ ฉะนั้นเราพยายามมีบุญ มีบารมี มีกุศล ความฉลาด ฉลาดใช้ ใช้สติ ใช้ปัญญา ใช้ทรัพย์ให้เกิดเป็นประโยชน์ ถ้าใช้ทรัพย์ไม่เกิดเป็นประโยชน์ ก็เกิดมาเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ปู่โสมเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนไป ล้มหายตายจากไปก็ไปไหนไม่ไกล ลำบาก ฉะนั้นเราจะพรากจากสังขารร่างกาย จะพรากจากทรัพย์สมบัติที่เรานี้เอาไปเพื่ออะไร แต่เราเอาอริยทรัพย์ไปดีกว่า อริยทรัพย์มันจะอยู่ยั่งยืนถาวรไป อยู่ภพหน้าชาติหน้า มีศรัทธา มีศีล ไม่มีศรัทธาก็ไม่มีศีล มีหิริ ความละอาย เกรงกลัวต่อบาป มีพาหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมากนะ เทศนาธรรมมาก ก็รู้เรื่องมาก พาหุสัจจะ แล้วก็จาคะ สิ่งไม่ดีออก จาคะ แล้วก็ปัญญานี่ อริยทรัพย์ เราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้ เราก็ไม่เป็นผู้ที่ไม่มีประโยชน์ เราต้องเป็นประโยชน์ต่อเอง ต่อประโยชน์ต่อผู้อื่น คนรอบข้างทั้งหมด ฉะนั้นศาสตร์ของโพธิสัตว์ท่านพยายามจะให้เป็นกระแสเดียวกัน กระแสแห่งบุญกุศลคุณงามความดี กระแสแห่งมรรคผลพระนิพพาน นี่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะ ฉะนั้นเราพยายามสร้างสม สั่งสมเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ สักวันก็ต้องเต็ม เต็ม เต็มในการสร้างบารมี ในการเต็มบารมีเต็ม คือว่าพร้อมให้ทาน พร้อมรักษาศีล พร้อมถือเนกขัมมะ พร้อมถือ มีปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ นี่ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ในบารมี 10 มันก็จะได้เต็ม ฉะนั้นการสั่งสม สั่งสมบารมี 10 นี่จำเป็นทุกคนนะ ทุกจิตวิญญาณ ไม่ว่าสายไหน สายสาวกภูมิ ปัจเจกภูมิ พุทธภูมิ มันก็ต้องบ่ผ่านนี้ ผ่านบารมี 10 บารมี 20 บารมี 30 ไม่พ้นไม่ออกจากนี้ไปได้ ไม่ใช่เราจะไปนับถือสิ่งต่างๆ นับถือ สัตว์ต่างๆ ในพิฆเนศ ในสิ่งต่างๆ ไม่ใช่ทางพุทธ อันนั้นเป็นของพราหมณ์ ไม่ใช่ทางพุทธ ทางพุทธก็นับถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แต่ทางพราหมณ์นับถือแม่กาลี พิฆเนศต่างๆ แต่สมัยนี้พระต่างๆ เขาก็มีพิฆเนศเยอะแยะ สร้างพิฆเนศเพื่อจะหาเงินหาทองมาเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ต้องเอาพวกพราหมณ์มา เอาเป็นพุทธ พุทธแท้ ผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ฉะนั้นเราพยายามสั่งสม สร้างสมบุญกุศล น้อมแผ่บุญกุศลที่เราได้กระทำ ได้ประพฤติปฏิบัตินี้ แผ่ให้บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ หมู่ญาติของเราเนี่ย ญาติของเรามีประนับไม่ได้ หมู่ญาติของเรา ครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์อยู่ก็ให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันนะ มาฟังเทศน์ฟังธรรม มาสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตน จงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัย ให้เราเป็นผู้ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม ขอผลนั้นจงสำเร็จ จงเป็นผู้ได้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ